ถ่ายละ ถึงคนจะไม่คึกคืนนะ วันนี้เราก็มากันแค่นี้ ทำไมมันเบลอวะแป๊บนึง รอโฟกัสก่อนรอโฟกัส อ่า โอเค มีบอล มีบอล เฮ้ย อย่างเงียบเลยเฮ้ยโอเคพามพามอ่าอ่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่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 
ขึ้นเลยเลยเลยโอ้กลืนเข้าไปแล้ว ยังไง ยังไง แสงข้างหลังโคตรเยอะ อืม เยอะมาก อืม อ๋อ อ๋อ เสร็จแล้ว ใช่เหรอ
ใช่